สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นที่นสสาม หกไร่นะคะ ที่ดินโฉนด ห้าไร่ สองงาน เจ็ดสิบสาม ตารางวา พร้อมกับบ้านด้วยนะคะ เหมาแปลงราคา สามล้านห้าแสนบาทค่ะ ที่ดินอยู่ที่หนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ห่างจากถนนเส้นหลัก ห้าร้อย เมตรค่ะ ราคาเบาๆ บรรยากาศดีๆนะคะ วิวภูเขาด้วยนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้บ้านคน มีเพื่อนบ้าน อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท.เขาบางแกก อยู่ใกล้ร้านอาหารครัวรัตนา อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านทุ่งนาวิทยา อยู่ใกล้รีสอร์ทนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ ห่างจากกรุงเทพมหานคร สามร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ สนใจพื้นที่นี้นะคะ รวมแล้ว สิบเอ็ด ไร่ สองงาน เจ็ดสิบสาม ตารางวาเลยนะคะ ที่ดินพร้อมบ้านราคาแสนถูกค่ะทุกท่านเพียง สามล้านห้าแสนบาท อยากจับจองเป็นเจ้าของติดต่อนัดหมายไปชมพื้นที่จริงก่อนค่ะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย ไม่ว่าจะขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหน หรือว่าต้องการเข้าไปชมพื้นที่จริงนะคะ ท่านสามารถนัดหมายคุยรายละเอียดกันได้โดยตรงค่ะ สำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ